ถ้าเราอ่านแล้วดีเราเอากลับไปบ้านก็ได้เนาะแต่ถ้าอ่านแล้วไม่ดีก็เราก็ผูกเอาไว้ขอพรกับเทพเจ้าค่ะ
คลิปที่แล้วพวกเราบินมาลงนาโกย่า นอนนาโกย่าหนึ่งคืน และออกเดินทางไปเที่ยวน้ำตกเรียวจิน และน้ำตกคากิโซเละที่เมืองกิฟุครับ คืนที่สอง เราพักกันที่ออนเซ็นรีสอร์ททาคายาม่า แช่น้ำแร่ออนเซ็นพักผ่อน ก่อนที่จะไปลุยโปรแกรมท่องเที่ยวที่สำคัญในวันถัดไป คามิโคจิจะสวยงามขนาดไหนไปชมกันนะครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่สามนะครับ โรงแรมเรามีชื่อว่าโฮดากาโซะอยู่ห่างจากคามิโคจิประมาณสัก ยี่สิบ นาทีได้ ที่นี่ก็เป็นสไตล์รีสอร์ทที่โบราณโบราณหน่อย แต่ว่าคนก็มาพักเยอะเหมือนกัน ตอนนี้โปรแกรมแรกของเราในเช้านี้ครับ เรามาขึ้นกระเช้าชินโฮทากะนะครับเขาบอกว่าบรรยากาศดีมาก เราต้องขึ้นกระเช้าโดยการซื้อที่ตั๋วนี้ก่อนนะแล้วก็ขึ้นกระเช้าไปสองต่อครับ เป็นสองสถานี ขึ้นไปข้างบนเขาบอกเป็นวิวของเทือกเขาแอล Japan Alps อะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันนะครับ ไปก่อน พวกเราไปขึ้นกระเช้ากันก่อนนะครับ สำหรับโปรแกรมการเดินทางของเราในวันนี้นะครับ เราจะขึ้นไปจุดชมวิวชินโฮทากะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวเทือกเขาเจแปนแอลที่เราคุ้นชื่อกันดีนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะขึ้นไปดูวิวบนยอดเขากันครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของโปรแกรมเลยครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวแบบพาโนรามาบนพื้นที่สูง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก เมตรครับ ต้องบอกว่าวิวสวยมากๆ ไม่แปลกใจเลยฮะ ที่ที่นี่ได้รับรางวัล สอง ดาวจากมิชลินกรีนไกด์เจแปน และเราสามารถมองเห็นทัศนียภาพได้กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ สวยงามจนอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้เลยครับ เรานั่งรถจากจุดขึ้นกระเช้า มาที่จุดขึ้นรถอุทยานคามิโคจิประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ จากนี้เราจะไม่สามารถนำรถตู้ของเราขึ้นไปบนอุทยานได้นะฮะ จะต้องซื้อตั๋วรถอุทยานเพื่อนั่งไปที่คามิโคจิครับ เราจะนั่งรถอุทยานไปลงระหว่างทาง และใช้การเดินไปที่สะพานกัปปะ ซึ่งเป็นจุดที่หลายๆคนชอบไปถ่ายรูปกันครับ และจุดที่เราลงระหว่างทางนั่นก็คือบึงไทโจ จากนั้นเราต้องเดินไปอีกประมาณ สาม กิโลครับ ก็จะถึงสะพานกัปปะ เป็นจุดไฮไลท์ของคามิโคจิครับ ขออธิบายเส้นทางการเดินของคามิโคจิหน่อยนะครับ เรานั่งรถอุทยานมาที่สถานีไทโชพร ตามหมายเลขหนึ่งเลยฮะ และใช้การเดินเท้าไปที่สะพานกัปปะหมายเลขสี่ ในระยะประมาณ สาม กิโลกว่าๆครับ เหตุที่เราเลือกการเดิน ทั้งที่เราสามารถนั่งรถไปตรงสะพานกัปปะได้โดยไม่ต้องเหนื่อยฮะ เพราะเราคิดว่าระหว่างทางก็สำคัญไม่แพ้ปลายทางเหมือนกันครับ เราเลยเลือกลงที่ไทโชพรครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางนะฮะ ก่อนที่จะไปถึงสะพานกัปปะนะครับ ค่อนข้างไกลนะฮะ สามกิโล สมาชิกที่เดินทางมาด้วย เดินเท้ามาด้วยเนี่ย ก็น่าจะเหนื่อยกันแล้วล่ะนะฮะ เหลืออีกหนึ่งกิโลกว่าๆ กว่าจะถึงที่สะพานกัปปะนะครับ บรรยากาศที่นี่ดีครับ เย็นครับ เดินมาเลียบน้ำมาเรื่อยๆนะครับ ก็เพลินๆ มีที่ถ่ายรูปเยอะดี และจะเป็นไปได้นะครับ ผมว่ามาอยู่ที่นี่สักครึ่งวัน ผมว่าโอเคเลยนะ ค่อยๆเดินถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แปลกใจเลยครับ ทำไมคนถึงมาที่นี่เยอะแบบนี้ ยิ่งพอได้เห็นด้วยตาของตัวเองแล้วเนี่ย เลยทำให้ตัดสินใจได้เลยว่า ครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งเดียวที่จะมาที่นี่แน่นอน ผมเองจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง หรืออีกหลายๆครั้งให้ได้ เหมือนผมโดนมนต์สะกดบางอย่างที่ทำให้ผมคิดแบบนั้น แต่มันก็เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยฮะ เพราะที่นี่ยังมีอีกหลายฤดูให้เราได้ไปสัมผัสครับ หลังจากที่เราเที่ยวคามิโกจิเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ออกเดินทางกัน สี่ ชั่วโมงครับ เพื่อกลับมาพักที่เกียวโต ที่โรงแรมนี้ฮะ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับ ว่าชื่อโรงแรมอะไร แต่เป็นโรงแรมที่สวยเลยทีเดียว แล้วก็ดูใหม่ด้วย ค่ำคืนนี้ ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะครับ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันที่ไหน เดี๋ยวไปชมนะครับมาถึงวันที่สี่ในการเดินทางนะครับ โปรแกรมท่องเที่ยวของเราในเมืองเกียวโตในวันนี้ เราไปกันที่วัดคิโยมิสึฮะ หรือคนไทยเรารู้จักกันดี ชื่อวัดน้ำใสครับ เป็นโปรแกรมท่องเที่ยวทั่วไปที่มาได้ง่ายๆในเมืองเกียวโตครับ แต่พวกเราก็มีบางคนยังไม่เคยไปที่นี่ฮะ ไหนๆก็มาที่เกียวโตแล้ว ก็เลยแวะมาเที่ยวที่นี่สักหน่อย
ซึ่งที่มาของวัดน้ำใสก็จะมาจากการที่วัดแห่งนี้ได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคศเจ็ดแปดศูนย์และได้มีน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจากน้ำตกโอโตวะไหลผ่านตัววัดนั่นเอง ก็เลยเป็นที่มาของชื่อวัดแห่งนี้ครับ ที่พลาดไม่ได้เลยฮะถ้ามาที่นี่แล้วก็อย่าลืมมาขอพรด้วยการดื่มน้ำสามสายด้วยนะครับ ซึ่งในการดื่มน้ำนี้เขาก็จะมีความเชื่อกรรมวิธีในการดื่มด้วยนะครับ และแม่น้ำสามสายก็จะขอพรในแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันด้วย อย่างเช่นสายที่หนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียนและการศึกษา สายที่สองจะเป็นเรื่องความรัก สายที่สามจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพและอายุของเรานั่นเอง ยังไงถ้ามาเที่ยวเกียวโตเนี่ยก็ลองมาเที่ยววัดและมาขอพรกับแม่น้ำสามสายที่วัดน้ำใสดูนะครับ มาถึงวัดนี้นะครับ มีชื่อว่าวัดทองหรือวัดคินคาคุจิฮะ ซึ่งตั้งอยู่เด่นสง่ากลางน้ำเลยครับ เป็นลักษณะอาคารสีทองที่มีเงาสะท้อนจากพื้นน้ำครับ เวลาถ่ายภาพมาสวยมากเลยฮะ วัดนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ขึ้นชื่อมากๆ คนไทยเรารู้จักวัดนี้อีกชื่อหนึ่งนะครับ คือวัดอิคิวซัง ซึ่งมาจากการที่ตัวศาลาสีทองนั้นเป็นฉากในการ์ตูนเรื่องอิคิวซังนั่นเองนะฮะ หรือว่าเณรน้อยเจ้าปัญญา ถ้าพอมีเวลาก็มาเก็บภาพสวยๆ กับอาคารสีทองที่วัดทองคินคาคุจิได้นะครับ วัดต่อไปที่ผมจะพาทุกคนไปนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ และดูน่าสนใจมากๆเลยฮะ วัดนี้มีชื่อว่าวัดคัตสึโอจิ ส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบวัดนี้มากๆเลยฮะ ชอบที่สุดเลยในโอซาก้าเลยก็ว่าได้ครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ วัดนี้มีความน่ารักคิคุอาโนเนะมากๆ หลังจากที่เราย่างเท้าก้าวเข้าไปในเขตวัด เราจะเห็นเจ้าตุ๊กตาสีแดง วางกันทั่วบริเวณพื้นที่วัดเลยฮะ หลายคนอาจจะสงสัยแล้วว่าเจ้านี่มันคือตัวอะไร เจ้านี่ที่เห็นนะครับ ชื่อว่าตุ๊กตาดารุมะ เป็นตุ๊กตาโชคดีในความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งคนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าให้เราขอพรกับตุ๊กตานี้ ถ้าเราสมหวังเมื่อไหร่เนี่ย ให้กลับมาระบายสีอีกครั้งหนึ่งครับ
เขาก็จะมีกิจกรรมให้เรานะคะ ในเรื่องของการมาถึงแต่ละจุดแล้วก็ต้องแต้มสแตมป์พอสแตมป์ออกมาเนี่ยจะได้เป็นภาพใหญ่ๆ รวมๆกัน อันนี้เราจะเริ่มสแตมป์เป็นจุดที่ สี่ เมื่อเราอะสแตมป์ไปถึงจุดสุดท้ายแล้วอะจะได้ออกมาเป็นรูปอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อ่าตุ๊กตาคารุมะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำทำนาย แกะดูนะ อ่า เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดถ้าเราอ่านแล้วดีเราเอากลับไปบ้านก็ได้เนาะแต่ถ้าอ่านแล้วไม่ดีก็เราก็ผูกเอาไว้ขอพรกับเทพเจ้าค่ะ
ฉันต้องการแก้ปัญหาในคราวเดียว แต่แบบนี้หากใช้มาตรการจะเกิดแรงเสียดทาน ยิ่งคำถามยากเท่าไหร่ คำถามยิ่งถ่อมตัวมากขึ้นเท่านั้น
อ่านแล้วจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะเราใช้เครื่องแปลภาษาที่เราพกไปด้วยครับ แต่ถ้าอ่านแล้วรู้สึกไม่ดีเนี่ย ก็นำคำทำนายเนี่ยไปผูกทิ้งไว้ได้เลยครับ จบจากวัดนี้แล้วเราก็มุ่งหน้าสู่เมืองโอซาก้า เข้าที่พักโรงแรมและออกไปทานปิ้งย่างอร่อยๆกัน แหมมันมีความสุขจริงๆครับ เป็นมื้ออาหารที่รอคอยมานานมากๆ จากนั้นก็เดินช้อปปิ้งตลาดชินไซบาชิ ตอนกลางคืนเนี่ยครึกครื้นมากๆเลยครับ มีหนุ่มสาวมาเดินเล่นมากินมาดื่มเยอะแยะมากมายเลย พวกเราพักกันที่โอซาก้าทั้งหมด สอง คืนด้วยกันครับ ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นโปรแกรม Universal Japan เต็มวัน ต้องบอกว่าคนเยอะมากๆ ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ เราได้เล่นเครื่องเล่นที่ดังๆทั้งหมด สี่ ชนิดด้วยกัน ถือว่าคุ้มค่ามากๆแล้วนะครับ อีกวันเราก็เดินทางกลับเมืองไทย ช่วงเวลาความสุขเนี่ยมันผ่านไปเร็วเสมอฮะ ยิ่งสุขมากก็ยิ่งเร็วมาก เหมือนกับทริปนี้ไงครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง ทู เอ Review ไว้ด้วยนะครับ ไว้ทริปหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน ไว้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ